แต่ถ้าความรู้ที่เกิดขึ้น ในระดับแห่งอัปปนาสมาธินั้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปไม่มีสมมติบัญญัติ จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรท่านจึงกล่าวว่ายังกินกิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ทำไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกนั่นเอง ความรู้ที่อยู่ในขั้นแห่งโลกี มีภาษาสมมติบัญญัติเรียกได้ ความรู้ที่อยู่อยู่ในขั้นแห่งโลกุตระ มีไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่เป็นอยู่เท่านั้น